เป็นการยืมตัวผู้เล่นของทีมสายเขียวมา2คนในขณะเดียวกันพี่พีไอทีมสายเขียวก็เตะอยู่นะฝั่งโน้นอ่ะ
ตอนนี้
อันนี้คือแยกผู้เล่นมาฝั่งนี้ด้วย
ผมเชื่อแล้วว่าร้อนเงินจริงๆฮะ
โอ้ <laughs> อ่ะต้องมาดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไง
ดูเกมในครึ่งหลังกันครับ
ครับผม
ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับผม
โอ้โห ดูผู้รักษาประตูครับเช่นเคยนะครับผม ยังคงฟิตเหมือนเดิมครับ
ผู้รักษาประตูก็พร้อมมากเลยครับพี่ก้องน้ำ
ฟิตมากครับดูครับ นี่ครับฟิตตลอดเวลานะครับ
ฝั่งนี้ดูแน่นเลยนะฮะ
คือผมว่าเป็นปกตินะโดยทั่วไปเราดูเกมอย่างพรีเมียร์ลีกก็จะเห็นแบบนี้นะครับผม ไม่มีการแบบว่า นี่
อันนี้ไม่มีการโกงกันเลยนะฮะแฟร์ๆนะฮะแฟร์ๆ
ไม่โกงไม่โกง คุณไม่เคยดูไงคุณไปเกาหลีใต้คุณแบบไม่เห็นแบบนี้เหรอ
ไม่เคยเลยฮะไม่เคยเลยฮะ
<laughs> นี่ผมว่าเหมือน fair game เลยนะนี่เป็นแฟร์เลยครับ
แฟร์มากฮะ ไหวโกไว
เราไหว้โกไว้เราเห็นพี่แชมป์ทำบ่อย
แต่คุณดูหอมๆนะครับ
ก็คือพอไหว้ปุ๊บก็เจ้าที่ก็มาช่วยเลยพอไหว้ปุ๊บก็เจ้าที่ก็มาช่วยเลย
เจ้าที่เยอะจริง
อ๋อนี่แบบเจ้าที่มาทันทีเลย มันเป็นแบบนี้นี่เองแต่ในแมตช์ที่พี่แชมป์ไหว้เราไม่เห็น
อ๋อนี่นก็ไม่เห็นนะไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อนี่นก็ไม่เห็นนะไม่เห็นมีอะไรเลยเขาแค่
ใช่ไหม พี่เขาก็ไม่เห็น
คืออะไร
คุณเห็นไหม
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
พลัง
มันเป็นพลังบางอย่าง
ใช่ใช่ดูแน่นเลยฮะ
ใช่ไม่เชื่อต้องเชื่อ
เจ้าที่แน่นเลยครับผม ดูแน่นไปนะดูแน่นไปนะ
รู้สึกกดดันแทนทีมอบจหรือเปล่าพี่พี
ผมรู้สึกกดดันอย่างนี้ครับเป็นผมผมก็ไม่กล้ายิงนะผมเป็นผมผมก็ไม่กล้ายิงนะผม
No, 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 no.
ต่อเลยแล้วก็จังหวะนี้
ว่ายังไงท่านเอก เอ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับขอเสียงลงมาเลยครับ
โอ้เขาเซฟได้ครับผม ลูกนี้ โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยได้จริงๆครับพี่ก๊อกน้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยได้จริงๆฮะ นายกว่ายังไงฮะ นายกว่า นายกบอกกูไม่ไหวแล้ว มึงอยู่กันเยอะเหลือเกิน
รับใบเหลือง ได้ใบเหลืองได้ใบเหลืองผู้ตัดสินให้แค่ใบเหลืองเหรอครับ
ให้แค่ใบเหลืองฮะ ไม่กล้าให้ใบแดงครับผม
สามเหลืองนะเมื่อกี้
ตามเหลือง
แดงด้วย ดูเกมแบบนี้น่าจะเสมอไหมผมว่า
น่าจะเสมอครับผมว่าไม่น่าจะเล่นแค่90นาทีนะเล่นกันทั้งคืนฮะวันนี้เล่นกันทั้งคืนฮะวันนี้ ถ้าอยากให้ใครชนะ ว้าวเรียบร้อยครับผม โอ้ทางด้าน BIC ขึ้นนำไปแล้ว1-0โอ้ปีนี้เขาบอกเขาไม่บวยแล้วฮะ BIC โอ้ตอนนี้2-0
BIC 100,000 BIC
100,000 BIC 100,000 100,000
เป้ เป้มาหน่อย
ด่วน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 มีคนเจ็บใจเร็วๆมีคนเจ็บใจเร็วๆ
บอกว่า
เหนื่อยไม่เท่าไหร่โดนยาชาเหนื่อยไม่เท่าไหร่โดนยาชา ยาชาชาจริงๆนะเนี่ยยาชาชาจริงๆนะเนี่ย ขอบคุณท่านนายกนะครับที่ ผ่อนให้ ใครมีออกซิเจนให้ท่านนายกมั้งครับใครมีออกซิเจนให้ท่านนายกมั้งครับ
ยินดีกับ BIC ด้วยนะครับผม2-0จะเป็น2คะแนน